สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับรถ BENZ E-CLASS นะคะ W207 คันนี้มาติดเป็นจอ Android ตรงรุ่นนะคะ ขนาด 10.25 นิ้ว เป็นจอตั้งขึ้นมาด้านบนแบบนี้เลย ตัวนี้รองรับฟังก์ชันเดิมของตัวรถนะคะ ปุ่ม iDrive เดิมยังสามารถใช้งานได้ ระบบรถเดิมก็ยังอยู่ครบนะคะ แล้วก็สามารถทัชสกรีนที่หน้าจอได้ด้วย ตัวนี้เป็นจอสเปค RAM 8 ROM 256 กิกนะคะ CPU เป็น Snapdragon ทัชสกรีนลื่นไหลแบบนี้เลยนะคะ ฟังก์ชันใช้งานพวงมาลัยเดิมยังสามารถใช้งานได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้มาเพิ่มเป็นกล้องถอยตรงรุ่นด้วย ภาพกล้องถอยค่อนข้างที่จะชัดเลยทีเดียว นอกจากนั้นเส้นพวงมาลัยยังเลี้ยวตามด้วย ทำให้การถอยจอดของเราแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะคะ
มันเริ่มจากการทักทายจากคนที่ไม่รู้ใจสู่การเรียนรู้กันจนกลายเป็นโลกทั้งใบและเท่าที่ฉันพูดไปเธอยังคิดว่ามันง่ายอยู่หรือเปล่า
เป็นยังไงกันบ้างคะ วิดีโอที่เล่นจากจอ Android ตรงรุ่นของรถ BENZ E-CLASS W207 คันนี้ นอกจากแอปดูหนังฟังเพลงอย่าง YouTube แล้วนะคะ แอป Google Map ก็ใช้งานได้เสถียรไม่แพ้กันนะคะ ท่องเที่ยวทั่วไทยไม่มีคำว่าหลงนะตัวนี้
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือ ไปยังซอยศรีด่าน 18
หรือจะดู Google Map พร้อมกับฟังดูหนังฟังเพลงไปพร้อมกันก็ยังได้ ใช้งานได้2หน้าต่างแบบนี้เลย
มันเริ่มจากความเข้าใจจากที่ไม่เคยเข้าใจสู่การยอมรับฟังและพร้อม
หากลูกค้าท่านใดสนใจงานติดตั้งดีๆแบบนี้นะคะ สามารถแอดไลน์แอดด้านล่างนี้เข้ามาสอบถามกันได้เลย แล้วพบกันที่ Mirage Audio ทุกสาขาค่ะ